น,ะะนี่ก็คืองานนะคะตั้งพระใหม่ของที่ไปชินวัตรจ,จักรจักนะคะทุกท่านในวันนี้กับการล่องแพนะคะก,การตร้งพระใหม่ของไปชินวัตรนะคะนี่ก็รอเรือออกนะคะทุกท่านรอเรือออกช่วยติดตามด้วยนะคะทุกท่านช่วยติดตามด้วยนะคะ ม,ม,มอกนัเรือที่จะปนั่เรือฝนะครับเป็นการจ้างพักใหม่ของพักของพี่ไบชินวัตรนะคะในวันนี้โปรดช่วยกดติดตามช่วยกดไลค์กดแชร,ร์ให้ด้วยนะคะทุกท่าน องเรือเรือเรือออกอาคารรเรือออกแค่นี้กนะคร